เอาแล้วนะก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับคลิปค้นหา skin ปืนเจ้า เอ เค ว่าตัวไหนตึงที่สุดนะครับผมและแน่นอนว่า patch นี้เนี่ยเจ้า เอ เค เนี่ยมันมามากๆเลยนะครับผมดังนั้นน้องๆขอมาวิก้าครับพิสูจน์ให้ผมดูหน่อยระหว่างใส่เกราะไม่ใส่เกราะ เอ เค ตัวไหนเนี่ยมันจะเร็วที่สุดและมันจะแรงที่สุดนั่นเองนะครับผมทุกคนเราก็จัดให้น้องๆขอมาฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้เราก็พอครับโอเคนะครับผมตอนนี้เรามาอยู่ที่หน้าตัวเกมแล้วนะครับผมซึ่งปืนแรกที่ผมจะทดสอบผมก็คือเจ้า เอ เค มังกรหรือตัวอัพเวลนั่นเองนะผมเพิ่ม damage หนึ่งอัตราการยิงสองนะครับผมตัวนี้จะมี ability ด้วยนะครับผมคือสร้างความเสียหายต่อ ice wall อย่างรุนแรงนั่นเองนะครับผมทุกคนเดี๋ยวเราไปลอง test เจ้าตัวนี้เลยว่ามันจะแรงแค่ไหนแบบใส่เกราะและไม่ใส่เกราะนะครับโอเคก่อนจะเริ่มทดสอบนะผมพี่ก้าบอกไว้ก่อนว่าทุกปืนเนี่ยเราจะใส่ scope สี่แล้วก็อ่าแม็กลั่นไว้หมดเลยนะครับผมทุกคนอ่ะเดี๋ยวพี่ก้าจะใช้จุดเดิมในการ test เลยนะครับผมอันนี้ไม่ใส่เกราะนะครับผมทุกคนนี่ยิงจุดเดิมนะครับ ศูนย์จุดสี่เก้า นะครับผมทุกคนดูเวลานะครับอ่า ศูนย์จุดสี่เก้า ให้ดูสามรอบ ศูนย์จุดสี่เก้า ทั้งสามรอบนะครับผมอันนี้คือไม่ใส่อ่าเกราะใดๆทั้งสิ้นนะครับอ่าเราก็จะใส่เกราะสามเข้าไปให้นะครับผมทุกคนนี่เลย damage เมื่อใส่เกราะสามจุดเดิม ศูนย์จุดแปดเก้า นะครับผมในจุดเดิม ศูนย์จุดแปดเก้า นะครับผมอ่าอีกทีนึงครับเราเล็งที่เดิมนะครับ นี่ ศูนย์จุดแปดเก้า ทั้งสามรอบนะครับผมทุกคนเดี๋ยวเราไปดูต่อไปกันดีกว่านะครับ เอ เค ตัวต่อมานะผมก็จะเป็นตัวอัตราการยิงสองนะผมแล้วก็เจาะเกราะนั่นเองนะผมชื่อว่า เอ เค แห่งเงานั่นเองนะครับผมเพื่อนๆเดี๋ยวกดสวมใส่ไปเลยครับโอเคครับผมนะนี่เลยนะครับผมแม็กลั่นเร็วคูณสี่ครบเซตนะครับผมแห่งเงานะครับผมเดี๋ยวเราจะลอง test กันนะครับผมเราจะเล็งที่จุดเดิมนะครับ ศูนย์จุดห้าสอง ครับ ศูนย์จุดห้าสอง ครับ ศูนย์จุดห้าสอง ครับนี่เล็งที่เดิม ศูนย์จุดห้าสอง ครับ อ่า test ให้แล้วนะครับผมทุกคนเดี๋ยวเราลองแบบไม่ใส่เออแบบใส่เกราะสามดูนะครับผมทุกคน โอเคเราใส่เกราะสามมาเสร็จแล้วนะครับผมทุกคนเดี๋ยวเราจะลอง test ทุกคนดูนะครับผมนี่เลยอ่ะตำแหน่งเรานั่งลงนะครับผมเล็งที่ขอบปกเสื้อนะครับมันจะเด้งไปไหนช่างมันฮะ ศูนย์จุดเก้าสอง ครับ ศูนย์จุดเก้าสอง ครับ ศูนย์จุดเก้าสอง ครับ ศูนย์จุดเก้าสอง ทั้งสี่ครั้งนะครับผมทุกคนคือเราลองให้ดูแล้วนะครับผมเพื่อนๆอ่ะเพื่อนๆก็ลองเปรียบเทียบมันดูนะครับเดี๋ยวเราไปดูต่อไปครับตัวต่อมาที่กล้าเลือกมา test นะผมก็จะเป็นอัตราการยิงสองนะครับผมแล้ว magazine หนึ่งนั่นเองนะครับผมตัวนี้เป็น เอ เค สีแดงนั่นเองนะครับผมทุกคนอ่ะเราไปดูกันครับโอเคครับผมที่ตำแหน่งเดิมนะครับผมนี่ใส่ครบทุกอย่างนะครับผมอ่ะเราลองเลยครับผมเล็งที่จุดเดิมครับผมทุกคน ศูนย์จุดห้าเก้า ครับผมทุกคน ศูนย์จุดห้าเก้า ครับผมทุกคน ศูนย์จุดห้าเก้า ครับ ศูนย์จุดห้าเก้า นะครับผมเดี๋ยวเราลองใส่เกราะให้มันนะครับโอเคตอนนี้เราใส่เกราะมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเพื่อนๆเกราะสามมันเดิมเป๊ะ ศูนย์จุดหนึ่งห้า เลยเหรอ โอ้โห โอ้โห เกินไปเปล่า คือไอตัวนี้นี่เวลหนึ่งก็ไม่ค่อย work เวลสองก็ใส่เกราะเวลสามก็ไม่ค่อย work นะครับผมทุกคนโอ้มันเออเป็นตัวที่ไม่น่าใช้อีกตัวหนึ่งนะครับผมทุกคนเอาจริงต่อมาอีกตัวหนึ่งนะผมที่จะเลือกใช้นะผมนี่เลยนะครับผมเจ้า เอ เค ที่ว่ามีลั่นสองแล้วก็มีแม่นยำนั่นเองนะครับผมเป็นตัว อาร์ เขาเรียกแบบผมเรียกว่าลายสงกรานต์แล้วกันนะครับผมทุกคนอ่าโอเคเราอยู่ที่จุดเดิมแล้วนะผมอันนี้คือทดสอบแบบไม่ได้ใส่เกราะเลยเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูเล็งที่จุดเดิมนะครับ ศูนย์จุดห้าเก้า นะครับผมทุกคน ศูนย์จุดห้าเก้า นะครับ ศูนย์จุดห้าเก้า ทั้งสามรอบเลยนะครับผมเดี๋ยวลองใส่เกราะสามเหมือนเดิมเลยครับผมเพื่อนๆเพราะว่าจะได้ลองดูแต่ค่อนข้างจะนานนะผมว่าตัวนี้เนี่ยเท่ากับตัวลาวาเมื่อกี้เลยนะครับผมทุกคนเดี๋ยวลองดูเวลสามมันนะครับผม ศูนย์จุดหนึ่งห้า โอ้โห โอ้ย หนึ่งจุดหนึ่งห้า คนดู หนึ่งจุดหนึ่งห้า นะครับผมก็คิดว่าไม่ค่อย work นะครับผมทุกคนเอาง่ายๆอ่ะเท่าตัวลาวาเมื่อกี้ผมทุกคนอ่าลองดูพิก้าขึ้นเวลาให้อยู่นะครับต่อมาผมก็จะเป็นตัว เอ เค มังกรขาวนะครับผมซึ่งตัวนี้ผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะจับกันและมีกันทุกคนเลยครับเดี๋ยวเราลองให้ดูนะครับผมตัวนี้ฮะโอเคมังกรขาวใส่ครบทุกอย่างนะครับผมทุกคนอ่ะเราเล็งที่จุดเดิมนะครับผมกดค้างครับ ศูนย์จุดห้าหก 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 นะครับผมทั้งสามรอบนะครับผมเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวก้าลองใส่เกาะสามเข้าไปนะครับผมนี่เลยใส่เกาะสามเข้ามาครับอ่า ลองดูครับ โอ้โห ศูนย์จุดเก้าห้า เลยเหรอ โอ้โห โอ้โหอีกทีนึง ศูนย์จุดเก้าห้า นะครับผมทุกคนเวลานะครับผมที่น้องเห็นเลยนะครับผมอันนี้คือเราให้ดูแบบเท่าเทียมที่สุดเลยนะครับผมเพื่อนๆตัวสุดท้ายที่ผมจะลองให้ดูกันก็คือเจ้า Dead Eye นั่นเองนะครับผมก็ Dead Eye น่าจะเป็น skin ที่ว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะมีกันอยู่แล้วครับ Dead Eye นะครับใส่ของแต่งครบทุกอย่างนะครับผมทุกคนนี่เลยอ่ะเดี๋ยวเราลองดูครับ ศูนย์จุดห้าเก้า ครับ ศูนย์จุดห้าเก้า ครับ ศูนย์จุดห้าเก้า นะครับผมทุกคนเดี๋ยวเราลองใส่นะครับผมในส่วนเกาะสามเหมือนเดิมนะผมเข้าไปครับอ่ะเดี๋ยวกลับมาที่จุดเดิมครับ เดี๋ยวลองดูลองดูอ่าเล็งเลย ขอปกเหมือนเดิม โอ้โห หนึ่งจุดหนึ่งแปด เลยเหรอ หนึ่งจุดหนึ่งสอง หนึ่งจุดหนึ่งห้า โอ้โหแต่ละรอบกันนี่คือวัดไม่ได้เลยนะเนี่ย ศูนย์จุดสองห้า โอ้โหก็เวลาเวลาประมาณนี้ผมเฉลี่ยให้ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งห้า แล้วกันนะครับผมทุกคน เพราะว่าแต่ละอันบางทีมีพุ่งมาถึง หนึ่งจุดสองห้า เลยเมื่อกี้นะครับขออีกทีดิ โอ้โห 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 ก็จากที่ผมไปลองมาผมสรุปให้เลยนะผมอันดับหนึ่งที่แรงและเร็วที่สุดเลยนะผมก็คือเจ้ามังกรฟ้าดากอนนั่นเองนะครับผมทุกคนตัวนี้เลยนะครับผมนี่ตัวนี้เลยเพราะว่ามันมี ability ด้วยนะผมเจาะ ice wall เร็วแรงอีกนะเมื่อกี้แค่ยิงคนยังไม่รวมเจาะ ice wall ซึ่งผมว่าเป็น skin ที่ว่าควรใช้ควรมีสุดแล้วนะครับตัวนี้นะไม่รู้ทำไมมันถึงแรงกว่าตัวอื่นนะครับผมทุกคนอ่า คือถ้าเทียบกันตัวมังกรขาวมังกรขาวเนี่ยมันจะมี damage สองนะครับผมแต่ว่าลั่นหนึ่งนะครับผมซึ่งคนดูก็จะเห็นความต่างของมันเนาะว่าลั่นสอง damage หนึ่งเนี่ยมันดีกว่าจริงๆนะครับผมและอีกตัวหนึ่งที่ถือว่าดีเลยนะครับผมก็คือตัวนี้นะครับผมตัวแห่งเงานั่นเองนะครับผมแห่งเงาเนี่ยคือทำคะแนนไปได้ค่อนข้างที่เยอะเหมือนกันนะครับผมทุกคนยิงแบบเรียกแบบอ่าไม่มีเกาะ ศูนย์จุดห้าสอง นะครับผมแบบมีเกาะ ศูนย์จุดเก้าสอง นั่นเองถ้าเกิดอัพเวลเนี่ยมันไม่มีเกาะมัน ศูนย์จุดสี่เก้า ไงพอมีเกาะปุ๊บเนี่ย ศูนย์จุดแปดเก้า ซึ่งก็ห่างกันไม่มากนะครับผมซึ่งถ้าน้องมีตัวนี้อยู่ก็สามารถใช้งานได้นะครับผมทุกคนแต่ตัวอื่นนี่ก็ถือว่าจะค่อนข้างเยอะไปหน่อยอ่าแต่ถ้า อันดับที่สามอีกก็คือตัวมังกรขาวมังกรขาวใน ศูนย์จุดห้าหก นะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของอาใส่เกาะสามใน ศูนย์จุดเก้าห้า นะครับผมซึ่งก็อย่างที่น้องเห็นสามตัวที่ผมแนะนำเลยก็ตามนี้นะครับผมอันดับหนึ่งอัพเวลสองแห่งเงาสามมังกรขาวนั่นเองนะครับผมเพื่อนเพื่อนเพื่อนมี skin ไหนก็ลองไปลองดูนะครับผมแต่ผมแนะนำว่าเอาเป็นตัวนี้ดีสุดนะครับผมทุกคนเอาแล้วครับนะเราจะมุ่งหน้าไปที่วงฟ้านะครับผมแต่เราจะลงที่คาตวนก่อนนะครับผมเดี๋ยวรอบนี้ เอ เค ของผมนะผมผมใส่จุกเก็บเสียงแม็กลั่นไวให้ครบเลยนะครับผมบางคนไม่ชอบจุกเสียงบอกว่ายิงช้าเนี่ยผมว่า อาจจะเราคิดไปเองผมใส่แล้วผมรู้สึกว่ามันยิงมันขึ้นสำหรับผมนะอ่าชอบเสียงมันครับไม่เป็นไรครับผมกะว่าผมจะลงมาโยนตรงนี้ก่อนให้ตายครับผมเพื่อที่จะได้เกิดแล้วก็ไปที่วงฟ้าทันทีครับ นั่นแหละลูกยิงพ่อเลยลูกเอ็งยิงพี่สิ อันนี้น่าจะไปวงฟ้าเหมือนกันดูทรงไอ้เนี่ย ไอ้หนุ่มผิดแผน เอ็งไม่ยิงพี่ โอ้โหข้างหน้าขับรถ ไปคือพวกเอ็งจะไปนู่นหมดใช่ไหม พูดมาตามตรง โอ้โหไปไปหมดแล้ว <laughs> มันไปกันหมดแล้วอ่ะคุณดู คือไม่มีใครจะมายิงกับเราเลยอ่ะ ไอ้กาเอ้ยมาทำอะไรวะเนี่ย ไม่มีใครสนใจเลยต้นเกม ไปวงฟ้าหมดเดี๋ยวเราค่อยตามเข้าไปแล้วกันนะครับปล่อยเขาไปกันก่อนครับ มาแล้วครับจะมีคนอยู่ข้างบนหรือเปล่า เรียบร้อยดูดิสจุดเก็บเสียงหูนี่ไม่มีแมทนะเนี่ย ถ้ามีจับสามจะขนาดไหนวะเนี่ย <laughs> โทษทีไอ้น้องพอดีพี่มันตึงไปหน่อยวะ มาก่อนก็ต้องตายก่อนเรื่องธรรมดาไอ้หนูเอ้ย โอ้โหได้จับสามมาแล้วขาดแค่แม็กลั่นไวแล้วก็ครบแล้วครับผมทุกคน อ่าฮะได้แม็กลั่นไวมาแล้วนะครับผมทุกคนครบเซตหลังคา ไปซะสิน้องอย่ามาทะลึ่งกับพี่เยอะๆปืนพี่ไม่ได้หน่อมแนมนะเว้ย โอเคนี่ของแต่งเราครบหมดแล้วนะผมจุกเก็บตรงจุกเก็บเสียงนะครับผมเดี๋ยวเราออกไปไล่ล่าหาคิวเพื่อนๆได้ดูกันเลยครับ ว่ามันจะแรงแค่ไหนผมสมคำล่ำลือหรือเปล่าตัวนี้เนี่ย เฮ้ยด้านล่างมีรถมีรถมีรถ ดันอาชากันดันอาชากันไหมชากันไหมชากันดิรถระเบิดดิต้องลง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 อุ้ย โอ้ยตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อนเอาทีละตัวกล้าทีละตัว
Triple kill.
ไปดิอีกหนึ่ง
Quadra kill.
มาดิเหมือนจะมีอีกนะครับผมทุกคนในบ้านปะทะกันนะครับผมแต่มุมเรามองไม่เห็นน่ะ ส่วนในบ้านตรงนี้ตัวนึงอีกตัวนึงไปอีกโอ้โหยิงขาจังหวะนี้
Dominating.
เอ เค โคตรเอาแพทนี้ผมทุกคน เจอ skin ตึงเข้าไปอีกใครจะไหวถามจริง แล้วเขายิงใครอะเมื่อกี้เนี่ย หาตัวศัตรูก่อนครับเผื่อจะมีอีกฝั่งนี้เจอแล้วฮะ โอ้โหเสียดายมาช้าไปหน่อยก้าเอ้ยมันรอดไปได้ฮะเข้าบ้านไปแล้วครับปล่อยก่อนผมกลับไปดูทางบ้านฟาร์มใหม่อีกรอบนึงครับน่าจะปะทะกันเสร็จพอดี โอ้ยเห็นเลยแล้ว วางไอ้วอลกันตึมนี่เองยิงกันไม่จบอีกวะเนี่ย พี่ช่วยยิงครับพี่ช่วยยิงพี่ช่วยยิง พี่ช่วยยิงให้พี่ยิงให้เผื่อได้สักเม็ดอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยได้สักคิวไหมอย่างนี้ มีคิวเหลือให้ผมไหม น่าจะไม่ได้ครับน่าจะโดนยิงกันแตกแล้ว มาดิ มาดิมาดิ จะเอาเปล่าจะเอาเปล่าจะเอาเปล่า ยิงรถตีให้หมดเลยฮะ ยิงรถตีให้หมดครับ อย่าได้ขับครับ อย่าได้ขับครับ ไปดิไปดิไปดิเองจะเอายังไงอะแล้วเขามาท้าใครวะน่ะ เหมือนจะมีคนมาด้านหน้าเขาอีกนะครับผมทุกคน ไปอีกหนึ่ง
Unstoppable.
โคตรตึงโคตรอันตรายผมบอกเลยอะ หายไปไหนแล้ววะ แล้วแต่นะเองไม่เข้าวงก็แล้วแต่นะพี่ก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอก แล้วมันตายเลยวะ อุ้ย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  โอ้โหลงแล้วจอดอย่างไวไอ้หนุ่ม พี่บอกเลยเองรอดยาก เองรอดยากพี่บอกเลยเองรอดยากเองรอดยากเองรอดยากแล้วมีตัวมาแจมอีกเหรอวะเนี่ย ทะลึ่งเหรอทะลึ่งของผมเหรอ
Rampage.
คิวของใครของใครก็ห่วงโอแม่พุ่มพวงอายุมากแล้ว หมอกมันแรงเด้อพี่ไม่รู้นะเองตายหรือยังอ่ะ อันนี้จะน่าจะเป็นตัวบ้านฟาร์มเมื่อกี้ครับวิ่งตามหลังเรามาครับแต่จะมาจอดแวะยิงของเราไง มันไม่ได้หรอกไอ้หนู กดได้รถระเบิดไปเลยฮะ กดได้รถระเบิดไปเลยครับยังไม่ได้ขับอีกครับแต่มันแอบเข้าวงได้อีก ให้มันวิ่ง แล้วมีตัวมาชาร์จบ้านเราหรือเปล่าจอด เอาดิ เอาดิ นี่ไงผมเจาะหมดผมไม่สนไง ผมไม่สนหรอกมาเออ โอ้โหเจ็บเจ็บหนักไอตัวเมื่อกี้ต้องร้องผมบอกเลยอ่ะร้องไห้เลยเจอผมยิงอย่างเงี้ยเฮ้ยตัวอยู่ไหนวะ โอ้ยแล้วแล้วต้นหลังต้นไม้ฮะ อ่าฮะแตกเอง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 แตกวิ่งวิ่งให้ไว
Killing spree.
วิ่งไม่ไวเองแตกพี่บอกแล้วไง วิ่งไม่ไวเองแตกคำเดียวง่ายๆไอ้น้อง ไม่รู้เลยว่าอยู่ไหนอะไม่ประมาทครับโดดไว้ก่อนครับโดดโยงๆไว้ก่อนนะ ผมว่าได้อยู่ข้างในตรงนั้นนะอุ้ย มันมีอะไรเฉียวๆวะ ตาลายแล้วตู อันแน่ อันแน่ว้า โดนฉลามโดนสกาฉลามอย่าบอกใครเหยียบเอาไว้เรื่องนี้ เหยียบเอาไว้มิดอืม โอเคนะก็จบไปแล้วสำหรับการรีวิว skin ปืน เอ เค มังกรฟ้าของเรานะผมเป็นยังไงบ้างเพื่อนๆชอบกันหรือเปล่านะผมคลิปแนวนี้นะผมรอบหน้าอยากให้พี่ก้าทำปืนอะไรลองคอมเมนต์บอกมาเดี๋ยวผมจะได้จัดให้นั่นเองนะครับผมทุกคนวันนี้ผมขอตัวกลับลาเพื่อนไปก่อนเพียงแค่นี้นะครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับ